สวัสดีค่ะ พรเพ็ญขายรถไถมือสองจากร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะวันนี้พรเพ็ญมีรถไถมารีวิวด้วยกัน 2 รายการค่ะ มียันมา 72 แรงค่ะเพิ่งเข้าใหม่ค่ะ และอิเซกิ 54 แรงค่ะ มีโปรโมชั่นดีๆ ลดราคาค่ะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะมาดูคันแรกกันเลยค่ะ คันแรกของเรานะคะเป็นยันม่าร์ 72 แรงค่ะ รถคันนี้ค่ะจดทะเบียนปี 62 ค่ะ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ มีด้านหน้ามีผานหลังค่ะ สีสันเดิมค่ะที่ยังสวยงามค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบค่ะ เดินหน้า 8 เกียร์ ถอยหลัง 8 เกียร์ค่ะ ยางหน้านะคะ ทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองข้างค่ะ สีสันเดิมค่ะที่ยังสวยงามค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ส่วนยางหลังค่ะเป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ยังใช้งานได้อีกยาวนานค่ะ รถคันนี้นะคะจดทะเบียนปี 62 ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะด้านหน้าผานหลังค่ะ สีสันเดิมค่ะที่ยังสวยงามค่ะ เบาะทางร้านหุ้มให้ใหม่นะคะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึมนะคะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สะดวกนะคะ สามารถมาทดลองขับได้ที่ร้าน PC Tractor ค่ะ ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ ข้างหลังสะอาดสะอ้านค่ะ PTO ใช้งานได้ปกติค่ะ ส่วนผานหลังค่ะ เป็นผานที่ติดมากับตัวรถค่ะ ผาน 7 ผาน CMT ค่ะ ระบบไฟค่ะใช้งานได้ทุกจุดค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมค่ะ 0816004753 ค่ะ หรือโทร 0984422502 ค่ะ ร้านเราร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่กำลังตามหารถไถรุ่นนี้อยู่นะคะ อย่าลืมนึกถึงเราค่ะ PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ ร้านเราขายเป็นเงินสดและผ่อนผ่านธกสค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ 0816004753 ค่ะ หรือโทร 0984422502 ค่ะ ร้านเราร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ รถคันนี้นะคะจดทะเบียนปี 62 ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ มีด้านหน้ามีผานหลังค่ะ สีสันเดิมค่ะที่ยังสวยงามค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ รถคันนี้นะคะ 72 แรงม้าค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบค่ะ เดินหน้า 8 เกียร์ ถอยหลัง 8 เกียร์ค่ะ ราคาค่ะ 365,000 บาทค่ะ ย้ำค่ะ 365,000 บาทค่ะ จะส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ 1,000 กิโลค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ มาดูชั่วโมงการใช้งานนะคะ 4,149 นะคะ ชั่วโมงแท้เดิมค่ะ สีสันเดิมค่ะที่ยังสวยงามค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ยันมา EF 725 T ค่ะ จดทะเบียนปี 62 ค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สะดวกนะคะ สามารถแวะมาดูมาทดลองขับได้ค่ะ ที่ร้าน PC Tractor ค่ะ ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ ค่ะ ส่วนอีกคันนะคะ เป็น อิเซกิ NT 554 ค่ะ 54 แรงม้าค่ะ รถคันนี้ค่ะ จดทะเบียนปี 64 ค่ะ มีโปรโมชั่นดีๆ ลดราคาสุดพิเศษค่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบค่ะ เดินหน้า 8 เกียร์ ถอยหลัง 8 เกียร์ค่ะ อุปกรณ์มี 2 ชิ้นค่ะ มีด้านหน้ามีผานหลังค่ะ สีสันเดิมค่ะที่ยังสวยงามค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ยางหน้านะคะ ยางหน้ายางหลังค่ะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา อิเซกิ 54 แรงม้านะคะ อย่าลืมนึกถึงเราค่ะ PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ เบาะเดิมนะคะที่ไม่ขาดค่ะ หลังคานะคะ ก็มี 1 จุดค่ะที่แตกนะคะ ส่วนยางหลังค่ะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ผานนะคะ ผานหลังเป็นผานตราช้างค่ะ ผาน6ใบ24ค่ะ ข้างหลังสะอาดสะอ้านค่ะ PTO ใช้งานได้ปกติค่ะ รถคันนี้ค่ะ จดทะเบียนปี 64 ค่ะ อุปกรณ์มี 2 ชิ้นค่ะ มีด้านหน้ามีผานหลังค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ จัดส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ 1,000 กิโลค่ะ ราคานะคะ 275,000 บาทค่ะ ย้ำค่ะ 275,000 บาทค่ะ ส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ 1,000 กิโลค่ะ สนใจโทรสอบถามเพิ่มเติมค่ะ 098-600-4753 ค่ะ หรือโทร 098-442-2502 ค่ะ ร้านเราร้าน PC แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ 3,065 ชั่วโมงนะคะ 3,000 ชั่วโมงแท้เดิมนะคะ 3,085 ชั่วโมงค่ะ ชั่วโมงแท้เดิมค่ะ อิเซกิ NT 554 ค่ะ 54 แรงม้าค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่กำลังหารถไถมือสองไว้ใช้งานนะคะ อย่าลืมนึกถึงเราค่ะ PC แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ ร้านเราขายเป็นเงินสดและผ่อนผ่านธกส.ค่ะ และร้านเราก็มีรถไถให้เลือกหลากหลายรายการนะคะ มีคูโบตา ยันมา อิเซกิ และแม็กซี่ค่ะ ร้านเรามีอุปกรณ์การเกษตรให้เลือกหลากหลายค่ะ มีเครื่องตัดหญ้า ผานพรวน โรตารี่ ผานบุกเบิก ผานขุดมัน และผานยกล่องค่ะ ร้านเราติดถนนใหญ่เส้นสี่เลนค่ะ ถนนกันทรมกันทรลักษ์ค่ะ ฝั่งโน้นค่ะที่เป็นร้านเดิมค่ะ และฝั่งที่รีวิวเป็นร้านใหม่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าพรเพ็ญผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะสำหรับวันนี้พรเพ็ญขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ